ตรงนี้สะพานบ้านปากสวยนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปกัญชาแต่แบบถูกต้องนะครับนี่ที่ร้านปั้นเงินนะครับ จะเลี้ยวตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกวัดป่าหนองโมบ้านต้นจานหลายคนไม่รู้นี่ ร้านข้าวปุ้นแม่สั่นจะอยู่นี่นะครับเลี้ยวเข้ามานิดเดียวนะครับนี่เพิ่นจะอยู่นี่นะครับร้านข้าวปุ้นแม่สั่น จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ร้านนี้นะครับร้านนี้ข้าวปุ้นแม่สั่นคนมามีป้ายบอกนะครับ หลายคนก็จะผ่านมาหาบ่เห็น เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวปั้นเงิน นี่ก็เลี้ยวไปไม่ไกลนะครับ คนเยอะอ๋อนี่ก็ข้าวปุ้นฮ้อนเหมือนกัน อ๋อนี่เป็นร้านข้าวปุ้นฮ้อนมื้อหน้ามื้อหน้า นี่แต่เราจะมากินนี่เห็นไหมไปกัญชา <laughs> ชาอารมณ์ดีเพื่อสุขภาพนี่ปั้นเงินนะครับ ก๋วยเตี๋ยวกัญชาอารมณ์ดี เจอแล้วเจอแล้วนะเจอแล้วก๋วยเตี๋ยวกัญชาอารมณ์ดีนะ มาถึงแล้วนะครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวกัญชาอารมณ์ดี ธรรมดา40พิเศษ50นะครับ ที่ร้านปั้นเงินในน้ำซุปทั้งแบบไม่ใส่กัญชาและใส่กัญชานะครับโอ้น่ากิน เอาแบบใส่เลยยิ้มยิ้มอารมณ์ดี จ้า อ๋อมีเนื้อวะครับหรือเป็นหมูตาก๋วยเตี๋ยว เนื้อเปื่อยพิเศษครับ
โอ้ เนื้อนี่เป็นเนื้อสด
อ๋อบ่เปื่อยปะครับ อ๋อท่านเป็นหมูก็ได้ครับ
หมูตัวนี้เป็นเนื้อเปื่อย
จ้า
อันรสเขียนนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับเขียนเดี๋ยวเขียนเนาะ หามุมนั่งก่อนนะครับ อยู่ร้านปั้นเงินนะครับก๋วยเตี๋ยว กัญชาอารมณ์ดีครับปั้นเงินชาบูนะครับยังมีหมูกระทะชาบูด้วยแล้วก็ตอนนี้เพิ่มเป็น มีก๋วยเตี๋ยวกัญชาอารมณ์ดีนะครับหนึ่งก็เลยมากินอันนี้จะเป็นเนื้อรวมนะครับ เนื้อรวมเนื้อรวมน่ากินมากเลยมีใบกัญชาสดให้ด้วยนะครับ <coughs> เด็ดเด็ดเด็ด อันนี้ก็ลวกจิ้มพิเศษนะครับเดี๋ยวเพียแซบ แต่เพียแซบแต่เพียผัดแซบแซบ รออีกถ้วยหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวกัญชา
บรรยากาศก็ดีมาก บีบมะนาวนะครับบีบมะนาวแซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปกัญชานะครับ ครับ กันนัวพี่น้อง อร่อยอร่อย
อ่ามีแบบกลับบ้านด้วยนะครับ แบบใส่ขวดกลับบ้านด้วยนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะสั่งนะเดี๋ยวฟรีอันนึงเนาะ
อืม ก็มีชากัญชาด้วยนะครับเนี่ย แก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วชากัญชาน้ำผึ้งแก้วละ40
40 บาทนะครับ
แก้ว original แก้วละ35 ครับ
อ๋อ original ก็35
ครับ
ครับเดี๋ยวตอนนี้โปรโมชั่น2แถม1ดีมากเลย น้ำซุปนัวมาก แซ่บอีหลีพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ที่ร้านปั้นเงินชาบู แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวกัญชาด้วย แล้วก็มีชากัญชาด้วยจ้ะ อันนี้น้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ เด็ดเด็ดเด็ด มาแล้วนะของเรามาแล้ว อันนี้จะเป็นเล็กน้ำหมูพิเศษนะครับ รวมพิเศษจะ50 บาทนะครับโอ้น่ากินมากเลยใส่ใบกัญชาด้วยนะครับนี่ ใบกัญชาแท้จ้ะ ต้องชิมน้ำซุปก่อนนะครับน้ำกัญชาเพื่อสุขภาพก๋วยเตี๋ยวอารมณ์ดีว่าสั้นกันบ้าง นัวนัวหวานหวาน น้ำจิ้มโดนน้ำจิ้มโดนมากเลย แซ่บ มีหมูเจียวด้วย อ๋อเนี่ยเอาขาตั้งกล้องมาเดี๋ยวนะ ปรุงก่อนนะครับ แบบนี้ เป็นพริกเหมือนน้ำพริกเผา นี่ ใส่ เดี๋ยว ใส่น้ำปลาหน่อยนะครับ พริก แน่พริกแน่ชอบเผ็ดหน่อย <coughs> มะนาว มะนาวมะนาว มา ด้วยครับ อันนี้ใบกัญชานะครับใบกัญชา <laughs> ลวกๆครับ เด็ด